สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนหลังจากที่ฝนตกลงมาบ้างแล้วก็ ต้นหมากรากไม้ที่พี่จอยปลูกไว้ก็เริ่มสดชื่นสดใสนะคะวันนี้พี่จอยก็จะมารีวิว ต้นทุเรียนน้ำนะคะต้นทุเรียนน้ำที่พี่จอยปลูกไว้ ต้นนี้ก็ประมาณ 5-6 ปีแล้วนะคะ เหตุ ที่ออกลูกช้าเพราะว่า เขตพิจิตรมันร้อนมากๆนะคะฝนไม่ค่อยได้ตกซุกนะคะแต่ปีนี้เขาก็ให้ผลผลิตพี่จอยแล้วนะคะประโยชน์ของทุเรียนน้ำมีมากมายเลยนะคะมีมากมายแต่ว่าเดี๋ยวพี่จอยจะเขียนลงในคลิปเลยนะคะว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะทุเรียนนี่ค่ะ นี่ค่ะออกลูกให้แล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะเมื่อก่อนก็ออกมาก็ร่วงออกมาก็ร่วงนะคะ ออกมาร่วงแล้วก็เราก็ คิดค้นก็ใช้ปุ๋ยนะคะปุ๋ยหมักเองนะคะ ปุ๋ยที่เราหมักเอง นี่ค่ะ ลูกก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ ตามที่เห็นนี่แหละนะคะเพราะว่ามันเป็นปีแรกแล้วก็แล้งมากๆปีนี้แล้งมากๆเลยนะคะ นี่คือลำต้นค่ะลำต้นเราก็จะใส่เศษอาหารเศษไม้เศษอะไรทุกอย่างนะคะแล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักนะคะปุ๋ยที่เราหมักเองใช้เองนะคะตอนนี้เขาก็แตกใบอ่อนแล้วนะคะตรงนู้นที่เห็นตรงนู้นก็จะมีลูกอยู่นะคะ ไม่ดกนะคะไม่ดกแต่ก็ ถือว่าโอเคแล้วนะคะ นี่ค่ะที่เริ่มออกใหม่ก็มีนะคะ มีลูกออกใหม่ด้วยติดลูกใหม่ด้วยนะคะ ทุเรียนน้ำนะคะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะแก้โรคต่างๆได้ด้วยนะคะเขาบอกว่า ป้องกันไม่ใช่แก้นะคะป้องกัน ถ้าใครรับประทานเป็นประจำนะคะ นี่ค่ะ ลูกนี้น่าจะสุกเต็มที่แล้วนะคะ ลูกไม่โตเท่าไหร่นะคะ แต่พี่จอยจะเก็บเลยนะคะ พี่จอยจะเก็บนะคะ นี่ค่ะ ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เพราะเป็นปีแรกที่เขาให้ผลผลิตมาแล้วก็ที่ผ่านมามันแล้งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จอยก็จะเอาไปกินแล้วนะคะ เอาไปรับประทานดูนะคะ ว่าจะอร่อยไหมนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยจุลอินทรีย์นะคะ ที่พี่จอยหมักไว้นะคะ หมักไว้ใช้เองนะคะ ใช้เองทำเองเลยนะคะ โอเคค่ะ วันหลังจะรีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ